โอเค เกมเริ่มแล้ว โอเค ตอนนี้เรามาซ่อนตรงนี้แหละ Seeker ไม่น่าหาเจอแน่ๆโห เลือกผิดจริงๆ ที่ต้องเป็นเห็ดเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ด้วยเนี่ย โหต้องไปต้องเป็นเห็ดเนี่ย โหยเออทำไมต้องเป็นเห็ดเนี่ย โอ้ทำไมต้องเป็นเห็ด อืมน่าจะเปลี่ยนไปอย่างอื่นนะ เฮ้ยซ่อนตรงนี้ดิเออ ตรงนี้เนียนเลย โอ้โห นี่เลือกถูกหรือเลือกเลือกผิดเนี่ยที่เลือกเป็นเห็ดเนี่ย อ่าไม่เป็นไร อ่าซ่อนไปซ่อนไป อ่าซ่อนซ่อนสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะพี่กับผม Zen Walan ศูนย์ศูนย์สี่ครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Redstone Command ตอนนี้สามสิบเก้ากันนะคะคุณผู้ชม อืม ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมา เอ่อทำเกม Prophunt ใน Minecraft นั่นเองครับคุณผู้ชม คือ Prophunt นี่ก็จะเป็นแบบว่า แบบว่าเราจะแปลงเป็นสิ่งของแล้วให้อีกฝ่ายหนึ่งไล่ล่าใช่ไหมครับคุณผู้ชม เออ อย่างนั้นแหละ และอันนี้เราก็แปลงร่างเป็นบล็อกนะครับ เออ เหมือน Hide and Seek ที่เราเคยเล่นไปเป็นมินิเกมครับอะ แบบนั้นเลยนะครับ เนี่ยเราแปลงเป็นเห็ดนะครับ คือเป็นไร่หลายอย่างเลย แต่ผมเลือกเป็นเห็ดแหละดีสุดแหละ จะเป็นแก้วหรือเป็นกระจกหรือจะเป็นอะไร blah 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 ก็ได้ครับคุณผู้ชมอะซึ่งพอเราเดินไปไหนปุ๊บ มันก็จะเดินทำตาม มันก็จะมาตามเราตลอดเลย ซึ่งมาดู redstone Command ในวิดีโอนี้กันเลยคุณผู้ชม และนี่ก็คือ redstone Command ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมอะนี่ครับ คือ เออไงดีอะ โอเค มันก็เป็นประมาณนี้ครับ คือบางทีอาจจะรกตาหน่อย แต่ว่าก็ทำให้การใช้ command block นี่น้อยลงครับ คือมันอาจจะรกตาตรงไอเนี่ย ไอ้บล็อก redstone อันเนี้ย คือเราใช้คำสั่ง setblock redstone ศูนย์ destroy ถ้าเกิดเราใช้คำว่าศูนย์ destroy เนี่ย มันก็จะเป็น particle effect แบบนี้ด้วยทำให้เรารู้ว่ามันกำลังพังอยู่ตลอดเวลาครับ อืม นั่นแหละ คือแต่อย่างน้อยก็คือทำให้ไม่ต้องใช้ command block เยอะแล้วก็ไม่กินที่ด้วยครับ แค่นิดเดียวเองอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาอยู่ทาง description นะครับชมอะอ่ะต่อมาก็คือ execute คนที่ชื่อ Zen Walan นะครับ ให้เอิมแล้วก็อ่ะคือผมไม่รู้จะอธิบายไงเลยสำหรับอันนี้อะแล้วก็ประมาณนี้อะพอเรากลายอันนี้คือคือสอง command block อันนี้คือ ตัวบ่งบอกเราว่าทำให้เราเป็นบล็อกอะไร เราเลือกเป็น brown mushroom จบครับ และอันสุดท้ายก็คือทำให้ล่องหนนั่นเองครับชมผมผมอ่ะและสำหรับวันนี้ครับเราก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับ Redstone Command ตอนที่สามสิบเก้ากันนะครับผู้ชม แต่ผมขอบอกคำเตือนไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดคุณบินเร็วเกินไปแบบนี้ครับ บินแบบเร็วไปเลยอ่ะแบบนั้นนะครับผู้ชมอ่ะถ้าเกิดคุณบินบินเร็วไปแบบนั้นนะครับ เร็วไปอ่ะ ถ้าเกิดคุณบินเร็วไปอ่ะ มันก็อาจจะเกิดเหตุกลางอากาศก็เป็นได้นะครับผู้ชมอ่ะอ่ะสำหรับวันนี้ครับเราก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับ Redstone Command ตอนที่สามสิบเก้ากันนะครับผู้ชม ถ้าใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์และกด subscribe เล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย